ผิดตรงไหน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 จากประโยคนี้ครับ The new smartphone have a better camera than the previous model อุ้ย ประโยคนี้ผิดตรงไหนระหว่าง A have และ B than ตอบมาเลยด้านล่างด้านล่าง ตอบมาเลยในคอมเมนต์นะครับ ลองดูซิว่า A หรือ B เป็นจุดที่ผิดของประโยคนี้ครับ ประโยคนี้จุดที่ผิดก็คือข้อ A นั่นเอง have เอ๊ะทำไม A ถึงผิดไปเรียนรู้กันครับ ข้อนี้ง่ายมาก ๆ เรื่องของ subject verb agreement นะครับ ประธานกับกริยาสอดคล้องกันหรือไม่นะครับ The new smartphone โทรศัพท์มือถือใหม่อะ Smartphone ใหม่อะนักเรียนนะครับ เป็นประธานแบบไหนครับ Smartphone เป็นเอกพจน์นะ เป็น singular ดังนั้น verb ที่ตามมาต้องเป็น verb แบบ singular เหมือนกัน ซึ่ง verb to have singular ของเขาก็คือ has has ตัวนี้นี่เอง has นะครับ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้แก้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น The new smartphone has a better camera than the previous model ซึ่งก็จะแปลว่า Smartphone เนี่ยรุ่นใหม่มีกล้องที่ดีกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับ เรื่องของ subject verb agreement ประธานกับกริยาที่สอดคล้องกัน เป็นเรื่องเบสิกง่ายๆ เช่นเดียวกันในการแต่งประโยคครับ ใครอยากแต่งประโยคให้ดีขึ้น แม่นขึ้นกระชับและนะครับสื่อสารได้อย่างดีนะครับ อย่าลืมฝึกหนังสือ Super Sentence เขียนให้ปัง 1,000 ประโยค ตอนนี้มี PDF เรียบร้อยแล้วนะครับ มีราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วย ถ้าเกิดใครอยากได้อย่าลืมครับ ด้านล่างนี้เลยคลิกเข้ามา รับรองได้ว่าจะชอบมากๆครับ เย่เย่เย่